ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับนี่ หลังจากที่เราลงเกี่ยววันแรกครับกลับมาก็ นี่ครับ ได้รู้จุดบอดจุดเสียของรถครับนี่ ซ่อมอีกรอบหนึ่งครับ รอกลางแดดแจ้เลยครับนี่เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงานออกอีกครับนี่ เลยต้องวันนี้เช็คให้เสร็จอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่เช็คไปแล้วรอบหนึ่ง ดูครับนี่ ตากแดดครับช่วงนี้แดดแรงมากครับวันนี้ โอ้ มีจุดบอดหลายอย่างนะครับวันก่อนก็ถ่ายข้าวไม่ออกครับพอดี ไปทำสกรูมาใหม่ครับมันแคบเกิน
เราไปตายหนู เราไปตาม
เลยวันนี้ก็ได้ เปิดเอามาเจียใหม่ครับ โอ้ นี่พอเปิดตู้ดูครับ เปิดถังปั่นดูครับนี่ มีรอยรั่วครับข้าวออกตรงคอ เลยได้เชื่อมไล่ปะไล่เชื่อมใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นี่จะทำให้ดีที่สุดครับไม่มีข้าวร่วงหล่นนะครับปีนี้ อ๋อลูกพี่เซงโอ้ยหอยหอย บอลเชื่อมเลย
แค่เรา
อ๋อ
มือคนนี้
หืม
มือคนนี้
ไหน หุยหุยเราะตะปูกตัวเองนี่ ควันหุยหุยเดี๋ยวครับฮึบ
ไว้ไว้ไว้วิลัน
ดูครับนี่ แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ มันรั่วครับต้องปะครับข้าวมัน ลงมาตรงคอนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ครับ คูโบต้าครับชอบร่วงตรงนี้ครับนี่ ใต้คอครับนี่ชอบมีรอยทะลุครับนี่ ถ้าไม่ดูให้ดีครับดูข้าวมันจะหกลงมาครับ ตกมาตรงกองไอ้ตรงจุดนี้เลยครับนี่ข้าว ตอนแรกครับนึกว่าผ้าใบมันขาดครับไม่ใช่นะครับ ถ้าร่วงมาตรงนี้ครับต้องเปิดไอ้ ตู้ปั่นดูครับนี่ ตู้นวดดูครับ ก็มีรอยรุบไอ้มีรอยรั่วรอยร้าวหรือเปล่าครับนี่ พอดีขึ้นไปดูเมื่อกี้มีรอยฉีกขาดครับนี่ ก็เลยทำการปะครับ ไม่รู้จะอยู่ไหมปะนี่ ก็ลองดูก่อนครับ ถ้าไม่อยู่ยังไงค่อยแก้ไขอีกรอบหนึ่ง เจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้าเราครับ ตอนเมื่อกี้ก็ติดสกรูครับนี่สายพานเกือบไหม้ครับเกี่ยววันแรก อุปสรรคครับนี่ นี่เลยครับ อี ซี หนึ่งศูนย์ห้า ครับเกี่ยวเสร็จมาก็ต้องมาเช็คครับหาจุดบอดอีกรอบหนึ่งครับ ไม่งั้นก็ไม่ได้ครับนี่ พอลงเกี่ยวจะรู้เลยครับว่าตรงไหนครับ นี่ก็กลับมาทำการซ่อมอีกรอบหนึ่งครับทำการเช็คอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราไม่เช็คไม่ซ่อมครับ เดี๋ยวไปครับไปเสียกลางงานครับเจ้าของนาเขาก็บ่นรถยังไม่ได้ลง ทำงานเลย เสียนั่นเสียนู่นเสียนี่แล้วโอ้ช่างบอกร้อนครับ ร้อนมาก
ไม่มีน้ำ
อืม ต้องมีน้ำไหลลื่นคออย่างไหนได้เย็นๆอ๋อ
ไม่มีน้ำ
นี่ครับ ตอนยังไม่เกี่ยวก็ไม่รู้นะครับว่ามันจุดบอดมันตรงไหนครับมีอะไรที่แก้ไขบ้างครับก็ได้ลงเกี่ยวแล้วก็จะรู้เองครับนี่ ต้องรู้จักสังเกตรู้จักเช็คครับนี่รู้จักมองครับ ช่วยกันดูครับอืม ถ้าไม่อยากให้เจ้าของนาบ่นก็ช่วยกันดูครับ อืม นี่ครับ เช็คให้ดีครับนี่
อืมกรอมเนื้อนะ
นั่น
วนแดงกรอม
ถ้าไม่ดูให้ดีครับนี่ข้าวหล่นครับเจ้าของนาก็บ่นอีกต่างหาก ยิ่งเจอเจ้าไหนบ่นครับโอ้โหเดินดูตามเปิดฟางดูเลยครับนี่
จับ
นัดเกี่ยวกลางคืนยังเอาไฟไฟฉายส่องก็มีนะครับบางเจ้านะ
จับลุง ดูกับคอนเทนต์ดิ
อืม นี่ครับเอาแม่แรงไปดันให้มันเข้าที่เข้าล็อก เรื่องงานเกี่ยวไว้ทีมงานผมครับนี่
ไม่แดงไม่มีแรงเกี่ยว
ใครมีงานแถวหนองบอน ปังกูครับแถวนี้ครับหินลงหินลาดครับเรียกใช้บริการได้ครับนี่ แถวแถวใกล้ครับเพราะว่ารถเราเป็นเอารถไถลากครับไปไกลไม่ได้ <laughs> ไปได้แต่บริเวณแถวนี้ครับนี่
เยี่ยมขึ้น เบิกใจเลย เออ
เอ อ
เพราะเราไม่เข้าใจกัน
อืมไปปิดทางเขานี่
ชอบปิดทางเขา
บดบดบังแดด
สกัดดาวรุ่งอ่ะ
เออ เออ เราต้องระวังครับรถมีฟงมีฟางครับนี่เตรียมน้ำเตรียมอะไรให้พร้อม อืม ไล่เช็คไล่เต็มไหมครับนี่ เกี่ยววันแรกก็รู้แล้วครับจุดบอดครับช่วยกันสังเกตครับนี่ ถ้าไม่ดูก็โอ้ ยากเลยครับ ต้องมาซ่อมกลางนานี่ยากเลย ด้วยระวังด้วยครับนี่นั่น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  นั่น ไม่รู้จะอยู่ไหมครับต้องแก้ไขเบื้องต้นก่อนครับ
คน คน
อันไหน
เอาน้ำไปอีกขวดนึงคน
น้ำอีกขวดหนึ่งเร็ว
เอาน้ำ
เอาเอาเอาขวดเปล่าไปใส่น้ำ
เออขวดเปล่า
เออเออน้ำก๊อกอะไรเอาน้ำดื่มมาสาด
เออขวดขวดน้ำไปใส่
เร็วเร็วเร็ว เออเดินให้ไวหน่อย
ใส่น้ำก๊อกมาเลย
อืม
ด่วนด่วนเลย
ด่วนด่วนด่วน เออ ล้มแล้วไม่ต้องลุกนอนเลย นี่ครับ ทางไหนมีข้าวสุกครับทักมาด้วยนะครับแถวแถวบริเวณนี้ครับนี่ เรียกใช้บริการได้นะครับนี่ทีมงานเรานี่เช็ครถอย่างดี ได้เช้าแล้วครับนี่วันนี้ก็เนี่ยประมาณบ่ายสามโมงนะครับยังไม่เสร็จนี่ ไล่เก็บไล่แก้ปัญหาทุกจุดใหม่เลยครับ
อันนี้น้ำประปาใช่ไหม
น้ำเบียร์บ่มีบ่
ใจเย็นใจเย็น
มีแต่น้ำประปา
อืม
บ่ได้ขั้น
โอ้แสบหลาย เติมแฟบหน่อยฟองเหมือนกันเลย อืม นี่ครับ แต้มหนาๆเลยครับกันมันรั่วมันซึมอีก ครับรอยฉีกร้าวอยู่ข้างในครับ ช่างก็จะแก้ไขยังไงปากโอ้มัน ไอ้นั่นมันเปลี่ยนได้ไม่ใช่เนี่ยแผ่นนั่น
บาน
อืม มันมันมีเลด
แต่มีเลยดิ้ง ยืนพอกุยไปดิ้ง
จะอยู่อ่ะ
นาเต้มาวันปรุงเลยหรือ
เด็กเข็มนู่โมโมประกบเองเต็ม
อืม
ประกบเลยมัน
ครับนู่มันปูดครับเนาะอยู่ข้างในครับ
เกิดแผ่นนู่
ตีไปจวด นี่เรียก
เออลิเต้าเหรอวันปวงปรุงเต้าเหรอ
นี่วิเล็กปีบอลอ่ะเตะหน่อยนี่ อันนี้
ไอ้น้องเต็มเลย
ตีนะ นี่ดันตุ่มบาน
อืม
ไอ้คราวไอ้นี่
อันนี้เตะเฮ้ยนี่
อ่ะอ่ะเตะเคลียเคลียนกอดิ
นี่มันไปทรีตัวนึงก่อน
นู่หอยปรุงอีเจ้าอ่ะปรุงไม่ปรุงไม่เป็นโจรบ้านดิ
นี่ปรุงเตะมวยนี่ นี่
ทีนี้อาปรุงกราวนี่
ណា
นึกอาปรุงนะเดี๋ยวไปปอง
នេះនេះ
หน่อย
ត្រេមួយត្រេវាដានមិនទូនោះម៉ែរែងវាដានទូមិនបានចាំបីសុំទៅទៀតមករក
อืม
เดี๋ยวเราวิธีเชื่อมមកក្នុងសិន
ช่างบอกมีรอยรั่วข้างในอีกครับจุดหนึ่ง นี่กำลังหาวิธีอยู่ครับ
โย โยรถเชื่อมทุบรถเชื่อมแต่
ปะเลยเอารถเชื่อมปะเอา นี่ครับ
ทุบเลย
พอเกี่ยวแล้วจะรู้ครับนี่ว่าตรงไหน ซ่อมอะไรยังไงครับ ไหลแต้มข้างล่างครับมีรั่วข้างล่างด้วยนี่ สองจุดครับสองที่ มีงานครับงานเกี่ยวครับหารถเกี่ยวไม่ทันครับติดต่อมาทางเพลินรถเกี่ยวซิ่งได้เลย
พี่ต้องเออ คนดังตึงติด
อ๋อ
พี่
อ่ะ
คนดัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตักน้ำให้ช่างข้างบนก่อนครับ ไล่เชื่อมครับ งาน เต็มให้ไม่มีรูเลยนะครับ อันตรายครับ
แล้ว พี่โยซิลิโคนมาแจกครับ
เดี๋ยวครับ
มา
กำลังอัดซิลิโคนอยู่ครับนี่เชื่อมเสร็จก็อุดซิลิโคนนี่ครับนี่ ป้องกันการรั่ว ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ